Everest Trend 1,349,000 บาทได้อะไรบ้างนะครับ ฟรีชุดแต่งกันไปเลยแบบนี้เลยนะครับผมมาสวัสดีครับอยู่กับเก๋แล้วนะครับผม โอ้พอพูดถึงเรื่อง Everest นะครับผมหรือว่าจะเป็น Ranger เองนะครับผมทั้งสองรุ่นเนี่ยครับเป็นรถสมรรถนะสูงนะครับผมขออวยนิดนึงนะครับผมช่วงนี้น้ำท่วมเนาะจะขับ Everest หรือว่าจะขับ Ranger เองเนี่ยครับตอบโจทย์ทุกสถานการณ์นะครับผมแล้วก็โปรดีๆกับเก๋นะครับวันนี้นะครับผม Everest Trend นะครับราคา 1,349,000 บาทครับฟรีชุดแต่งแบบนี้นะครับฟรีชุดแต่งแบบนี้ได้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเก๋พามาดูครับแต่งหล่อๆแต่งเท่ๆแรปสีอีกต่างหากมาดูกันครับตัวนี้นะครับผมเป็น Everest Trend นะครับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ170 แรงม้านะครับผมมาพร้อมแรงบิด 405 นิวตันนะครับมาพร้อมแอป Ford Pass นะครับผมนี่เลยแอป Ford Pass ที่ตอบโจทย์สุดแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้นะครับผมราคา 1,349,000 บาทนะครับผมโอเคครับตัวนี้นะครับผมเป็น Everest Trend นะครับผมเรา wrap สีเทานะครับเขาเรียกว่าสีเทาแรมโบ้นะครับผมเป็นสีเทาที่ทุกคนให้คะแนนนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับอะคริลิกแบบนี้เลยนะครับอะคริลิกเอเวอเรสต์นะครับผมกระจังหน้าแบบกระจังหน้า Victor V2 แล้วก็ทำแถบสีแบบนี้นะครับใส่ตัวม้าเข้าไปนะครับทำให้กระจังหน้าดูโดดเด่นขึ้นครับรถดูดีมีมิติมากขึ้นนะครับผมมาพร้อมกับนี่เลยครับเขาเรียกว่าไฟหยดน้ำนะครับตรงหน้ากระจังนะครับผม รุ่นนี้นะครับเป็นไฟหน้าออโต้แล้วนะครับผมสุดยอดจริงนะครับมาพร้อมกับกันชนด้านล่างนะครับทำสีเขาเรียกว่าเป็นสีดำเงานะครับมันก็จะดูตัดกับสีเทาของแลมโบไปนะครับมาพร้อมกับตัวอักษร Victor นะครับแบบนี้เลยสวยงามจริงๆนะครับผม ไม่ต้องพูดเยอะมาดูด้านข้างนิดนึงให้ดูแบบเราก็มาดูด้านข้างด้วยครับบิวอารมณ์กันไปนิดนึงนะครับผม โอเคด้านข้างครับซุ้มล้อแบบเขาเรียกว่าแบบฟันเฟืองนะครับซุ้มล้อฟันเฟืองแบบซุ้มล้อแบบ3นิ้วเล็กๆสวยงามนะครับผมตัวนี้เราก็แถมให้นะครับทุกอย่างที่พูดมาแถมหมดนะครับผมในราคานี้นะครับอย่าลืมนะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ20นะล้อแม็กลายเขากวางนะครับเขาเรียกว่าลายล้อแวมไพร์นะครับผมมาพร้อมกับยางดีเซนตินะครับผมยางสเปคนี้นะครับเป็น 275 55 R20 นะครับผม เป็นยาง AT นะครับเป็นยางที่ลุยออฟโรดกึ่งออฟโรดเขาเรียกว่ากึ่งออฟโรดนะไม่ว่าจะวิ่งถนนลูกรังถนนดินแดงถนนปีนเขาเงี้ยได้นะครับแบบนี้เสียงไม่ดังด้วยนะครับผมวิ่งดีนะครับผมทำความเร็วได้ดีประหยัดน้ำมันด้วย ครับผมมาดูด้านบนเขานิดนึงครับอันนี้เราก็แรปสีให้อันนี้ก็แถมอีกเช่นกันนะครับไม่ว่าจะแรปสีตัวรถแรปสีด้านบนเนี่ยครับผมก็จัดให้เลยมาพร้อมกับนี่เลยครับ เขาเรียกว่าคิ้วกันศาสตร์คิ้วกันศาสตร์ก็เอาไว้ กันฝนเวลาเปิดกระจกแง้มกระจกนะแล้วก็ทำที่รองมือมาให้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำสีดำมาให้ด้วยนะครับผมเพราะตัวนี้เป็นตัว Everest 10 นะครับผมมีอะไรอีกนิดนึงมาดูด้านหลังกันนิดหน่อย ที่แถมให้ก็แถมแบบนี้เลย ไฟท้ายเป็นไฟท้าย signature นะครับผม มาพร้อมกับตัวอักษรเอเวอเรสต์เป็นที่มีไฟนะ เวลาเราเหยียบเบรกมันก็เป็นสีแดงนะ ถ้าเวลาเราถอยก็เป็นสีขาวนะ ไฟท้ายเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับผม เป็นไฟท้ายเอเวอเรสต์ไฟท้าย signature ของ Everest Sport นะครับ แล้วก็ติดเพิ่มเติมเข้าให้ในตัว Everest 10 นะครับผม มาพร้อมบั้นท้ายเท่ๆเลยของ Victor นะครับ เป็นบั้นท้ายเขาเรียกว่าตรงปลายท่อนะครับ เป็นล่อท่อเลข8นะครับ เป็นท่อเลข8นะครับ ปลายท่อก็เป็นสีเงินนะครับ จะเป็นสีดำก็ได้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลย แล้วแต่เลือกนะครับผม โอเคครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับกับเก๋นะครับผม Everest 10นะครับ ราคา 1,394,000 บาทนะครับ ฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยครับ ฟรีชุดแต่งแบบนี้ครับ เน้นย้ำนะครับผม 0954494533 นะครับ อย่าลืมโทรเข้ามานะครับ กับเก๋นะครับ Ford RMA พระราม 5 ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ